ครับปฏักหินปากบางค้าข้าวครับ
แม่นี่สักเต็มตัวไหมข้างหลังมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแต่มีแต่ข้างหน้านะ
ครับ
ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ซินบีมวยไทยครับ
ที่ใต้เหรอ
ครับที่ภูเก็ต
ที่จังหวัด ภูเก็ตนะกี่วัน
ก็ ประมาณ3 อาทิตย์
3 อาทิตย์นี่พอไหม
พอ
พอสมควรนะ
ครับ
เจอใครวันนี้
เพชรตาเสือ
เคยชกกันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ชิงแชมป์ว่างนี่
ครับ
เคยมีแชมป์อะไรบ้างเรา
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนี่ครั้งแรก
ครั้งแรก
เคยชิงกี่ครั้ง
สอง
แต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้ครั้งที่3
อันนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่2วันนี้ร้อยเท่าไหร่
112
เหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไง
112.4
เกินจุด4ตัวนี้ผ่านเป็นคนแรกเลยนะ
ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ไหน
ฝีมือครับ
แล้วคู่ต่อสู้
ก็ฝีมือเหมือนกัน
ฝีมือชนฝีมือเขามีอะไรน่ากลัวไหม
ครับ แข้ง
แข้งขวาของเรามีอะไรไปใส่เขาวันนี้
ขวา ก็ ขวาเหมือนกันครับ
ขวาไม่งั้นขวาชนขวาเขายาวกว่าเห็นตัวเขายัง
เห็นแล้ว
เป็นไงเราสูงกว่าด้วยเขาสูงกว่า
เข้าตรงขวานี่
เขาสูงกว่าเจอสูงกว่ามากี่ครั้งแล้ว
ก็หลายครั้งแล้ว
ประจำ
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาเอาเราสูงปีนี้ต้นสูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆอายุปีนี้เท่าไหร่
54ครับ 20ครับ
ผลงาน2ไฟต์เป็นไงมั่ง
ก็ชนะจากตังทองก็แพ้ลมโชย
แพ้ลมโชยวันนั้นพิกัดเท่าไหร่
112ครับ
คือพิกัดที่ชอบนี่คือ112เลย
ครับ
ถ้าต่ำวันนี้ไม่ไหว
ทำวันนี้111ได้ครับ
ยังได้อยู่นะโอ้โหไม่ใช่ปัญหาเอาวันนี้งัดทีเด็ดเลยหมัดศอกเข่าของเราอะไรที่จุดขายของเรา
ก็ เตะครับ
เตะนะเตะขวานะ
ครับผม
สนุกแน่นอนโอเคครับเอาฝากแฟนคลับวันนี้คนจังหวัด
คนจังหวัดสงขลา
สงขลาครับเอาเลยครับสงขลาครับ
ครอบพี่น้องสงขลาและ FC ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องสวัสดีครับนี่สงขลาครับ
ผมเพชรตาเสือสอวังเสือหรือซีโอปอ
วันนี้เจอใครวันนี้
เสือตักหินครับ
เห็นเนื้อตัวของเราสูงกว่าแล้วเราเตี้ยกว่าเขา
สูงกว่าหน้าลอยๆกว่านิดหนึ่ง
นิดนึงนะเป็นไงเมื่อเช้าเหยียบตาชั่ง
เกิน2 ปอนด์
ลดไปกี่ชั่วโมงอะ
ชั่วโม
ชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ผ่านเรียบร้อย
งกว่า ครับ ครับ
กี่รอบ2 รอบ
ครับ
เมื่อกี้ล่าสุดลดไปอีก 0.4 ใช่ไหม
ใช่ครับ
รอบนี้เราเก็บตัวอยู่ไหน
อยู่ทั้งสองเสือและสีโอปอเลยสองค่าย
สองงานนี้นะก็คือไปไปมาๆคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะไหม
ก็หลายตัวเลย
หลายตัวเราเป็นมวยสไตล์ไหน
ฝีมือ
ฝีมือวันนี้เราเจอกับเพชรไอ้ปฏักหินนี่เขาสไตล์อะไร
ฝีมือมานะ
ฝีมือเหมือนกันไม่เคยชกที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยครับ
เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
56 57ครับ
อายุปีนี้
8ครับ
ผลงาน2 ไฟต์ชกที่ไหนไปบ้าง
ชกที่นี่เลยอะสองครั้ง
เป็นไงบ้างเจอใครไปบ้างอะ
เจอพินิพลครับพินิพล2เที่ยวเลยอะ
ใคร เป็นไงผล พี่
ชนะแพ้1ครับ
ชนะ1แพ้1 พิกัดเท่าไหร่
ครับ 12กับ14ครับ
วันนี้เราก็โดดมาขยับไปเท่าไหร่ร้อยเนี่ย
12อะ
12เป็นไงมันตึงไหม
ไม่ค่อยอะ
บีบไปไหมหรือไม่
ไม่อะ
แต่ว่าก็ชกได้
ครับ
อ่ะคนจังหวัด
ช่างเซา
มีอะไรเด็ดวันนี้สองหรือหมัดเขา
เราดูบนเวที
รอดูบนเวทีเอาฝากแฟนคลับในวันนี้คนที่ไหน
ฝากพี่น้องช่างเซาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับเอาแชมป์กับใครครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายเอาโชคดีครับป่า